สวัสดีครับนักศึกษานะครับกับผมนายชูศักดิ์ประหัต วันนี้เช้าวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ แบบฝึกหัดนะครับของวิชาคณิตศาสตร์ เครื่องมือกลนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้เข้าสู่เนื้อหาบทเรียน ในการ ทำแบบทดสอบนะครับ คณิตศาสตร์เครื่องมือกลนะครับ 2102 2005 ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ในหน่วยที่1นะครับแบบทดสอบกิจกรรมฝึกทักษะนะครับ แต่ที่สังเกตได้ถ้าเกิดนักศึกษานั้น นะครับ มีการจดแล้วนะครับก็จะเห็นเกี่ยวข้องกับ ในส่วนนี้ คำอธิบายคำศัพท์ความหมาย เขียนอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้จำถึง ภาษาอังกฤษตรงนี้มันคืออะไรนะครับ Line segment and rays angle นะครับ angle ก็ได้ angle ก็ได้มุมนะครับ ทุกอย่างนะครับมันจะมีความหมาย อยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับ ที่นักศึกษาจดนะครับหรือภาพที่ผมถ่ายไปให้ ในรายละเอียดตรงนั้น มีนะครับ อยู่ใน Classroom อยู่ใน Classroom หรือคุณค้นจาก Google ก็ได้นะครับ ความหมายของคำนะครับในส่วนประกอบตามคำสั่งนี้ มีอยู่10คำนะครับมี10คำนะครับ แต่ก็มีนะครับที่เป็นคำนวณ นะครับ เป็นคำนวณนั้นมีไม่เยอะนะครับไม่เยอะ จะสังเกตได้นะครับแสดงวิธีทำ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับเส้นเลยนะครับเส้น ลาย เส้นนะครับ คำถามนะครับ เกี่ยวกับมุม A มุม B เขียนรูปข้อ1และแสดงวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณยังไงนะครับจะทำตัวอย่างนะครับ สังเกตได้นะครับ ความหมายมุมตัวนี้นะครับ3/8พายนั้น เป็นมุมเรเดียน นะครับ เป็นมุมเรเดียน นะครับ เป็นมุมเรเดียน สังเกตนะครับ3/8นะครับพาย เป็นมุมเรเดียน ความหมายนะครับ ต้องการเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาให้คูณ180ส่วนพาย คูณ 180 ส่วนพาย นะครับ เครื่องคิดเลขอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้มุม สังเกตนะครับ L1 L2 เป็นเส้นขนาน มีเส้นตัดเส้นขนาน3ส่วน8พายคุณก็จะได้ตัวเลขนะครับ ได้ตัวเลขมาเท่ากับเท่าไหร่ 180 นะครับ ได้ตัวเลขเท่าไหร่ สังเกตนะครับมุม3ส่วน8พาย มันจะเท่ากับมุม A ได้ตัวเลขเท่าไหร่ คุณกดเครื่องคิดเลขแล้วคุณจะเห็นนะครับ แล้วทีนี้สังเกตอีก นะครับ เมื่อถามเป็น เรเดียน คุณต้องตอบเป็นมุมองศา ต้องตอบเป็นมุมองศานะครับ สังเกตส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนนี้ มุม A กับมุม B นั้น เป็นมุมที่อยู่บนเส้นตรง มุมรวมกันต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 180 องศา นะครับ ฉะนั้น 3 พาย ส่วน 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขไม่รู้ กดเครื่องคิดเลขนะครับ ผมจะกดให้ดูก็ได้นะครับ 3 คูณ พาย หาร 180อ๋อพายตัดกันนะครับ ก็คือ 3 หาร 8 คูณ 180 เท่ากับ 67.5 สังเกตค่าพายตัดกันนะครับ องศา มุมนี้ เท่ากับมุม A เท่ากันนะครับ เขียนตอบได้เลยนะครับ แต่ต้องแสดงวิธีทำนะ เขียนได้สวยกว่าผมนะครับ เขียนได้สวยกว่าผม นะครับ ไม่ได้ไปเร็วนะครับ ไม่ได้ไปเร็ว จะอธิบายข้อเดียวนะครับ จะอธิบายข้อเดียว แต่ทีนี้มุม B 180 ลบ 67.5 112.5 นี่คือมุม B แต่ต้องแสดงวิธีทำด้วยนะเขียนด้วยนะครับ เขียนให้ชัดเจนด้วยนะครับ แสดงวิธีทำด้วย จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ Google Classroom อันนี้ถามเป็นเรเดียนตอบองศา แต่ถามเป็นองศาต้องตอบเป็นเรเดียน จะยังไงจะทำยังไงนะครับ สังเกตมุม 70 70 องศา จะคูณพายส่วน 180 จะต่างกันนะครับ อันนั้นคูณ 180 ส่วนพาย อันนี้คูณพายส่วน 180 70 คูณพายหาร 180 เท่ากับ 1.22 เรเดียนนะครับ ทศนิยมนะเป็นทศนิยม มีตัวอย่างนะมีตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้นะครับ B นะครับเป็น B เท่ากับ 1.22 แล้วมุม A ล่ะ มุม A ล่ะ 1.22 ตรงนี้นะครับ เป็นมุม B คือ 70 ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นเรเดียน สองมุมนี้รวมกันเท่ากับ 180 นะครับ 180 นะครับ ฉะนั้น 180 ลบ 70 เท่ากับ 110 เท่ากับ 110 นะครับ ฉะนั้นก็เหมือนเดิม 110 คูณพายส่วน 180 110 คูณ พาย หาร 180 1.919 1.92 นะครับ 1.92 เรเดียน ตอบเป็นเรเดียนนะครับ ตอบเป็นเรเดียน ต้องแสดงการคูณให้ดูด้วยนะครับ คนที่เข้าใจก็เข้าใจได้ง่ายๆ นี่คือ แบบฝึกหัดนะครับของเส้นตรง มีอยู่ 4 ข้อนะครับ มีอยู่ 4 ข้อ แต่อธิบายไปแล้ว 2 ข้อ ต่อมา เกี่ยวกับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้ก็มี 1 2 3 4 ข้อ จะถ่ายรูปให้ดูอยู่นะครับ สูตรง่ายๆเลยนะครับ สูตรของรูปสามเหลี่ยม มีเส้นรอบรูป ความยาวเส้นรอบรูปนั้น มีให้อยู่แล้ว A เล็กนะครับ B เล็ก C เล็ก นะครับ A B C นะครับ ส่วน A ใหญ่นั่นคือพื้นที่ สูตรคือ1ส่วน2คูณ A เล็กคูณ B เล็ก ซึ่งมีตัวเลขให้อยู่แล้ว มีตัวเลขให้อยู่แล้วนะครับ ในการคำนวณในการทำ กดเครื่องคิดเลขตามนี้เลยนะครับ1ส่วน2คูณ สูงคือ A คือ 6.5 ฐานคือ 7.2 นะครับ 1 หาร 2 คูณ 6.5 คูณ 7.2 เท่ากับ 23.4 นะครับ 23.4 นะครับ เขียนให้สวยงาม เขียนใส่สมุดนะครับ แล้วก็ส่งทาง Classroom นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ มี 4 ข้อ สรุปว่ามีการทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้จดคำอธิบายนะครับคำอธิบายตอนนี้ เรื่องเส้น ข้อที่ผมเฉลยแล้วก็ต้องทำด้วยนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะถ่ายรูปไปให้ในเป็นการทำแบบฝึกหัด ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้ใน Classroom โอเคนะครับเนื้อหาไม่เยอะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ